ครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าเน้นที่ลาวพัฒนา ส่วนฮานอยก็เล่นได้ครับไปที่ปกติ วี ไอ พี และก็พิเศษครับ อ่ะ มื้อนี้ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บักมี่น้อยให้เด่นที่ ห้า สอง สี่ ครับ ห้า สอง สี่ สองตัวมี ห้า สอง ห้า สี่ สอง สี่ แล้วก็เป็นเลขเบิ้ลครับก็เป็น ห้า ห้า สอง สอง และ สี่ สี่ ครับ สามตัว ห้า สอง สี่ และ สอง ห้า ห้า เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอให้ทุกท่านโชคดีครับนะครับ ขอบคุณครับ
แดนจตุมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลอไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสตานาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านาเหมือนเอกนาคเนาประธานเจ้าบาดา